ให้แล้วแทงต่อเอลนิโยมาเองเอลนิโยมาเองเอลนิโยมาเองครับเอลนิโยแล้วต้อง สวัสดีครับก็ก่อนไปเล่นนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนเลยครับผมที่หายไปนานมากๆครับผมสำหรับ Player Mode ครับก็ตอนนี้ครับก็เป็น part ที่ 41 กันแล้วนะครับซึ่งที่จริงแล้วนะครับผม part ที่ 41 ก็จะเป็นช่วง 2 นัดสุดท้ายก่อนที่จะปิดฤดูกาลลาลิก้าสเปนนะครับผมแต่คือผมอัดไปแล้วครับผมแต่ไฟล์มันเสียครับแล้วผมไปเซฟเรียบร้อยแล้วก็ทำให้จบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลของลาลิก้าสเปนครับว่าใครได้แชมป์แล้วก็มาดูผลงานของเอลนิโญครับว่าตลอดทั้งฤดูกาลเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับผมมาดูกันที่แชมป์ของลาลิก้าสเปนนะครับผมก็เป็นเรอัลมาดริดครับเตะไป 38 นัดนะครับผมเก็บได้ถึง 103 คะแนนครับส่วนอันดับที่ 2 ครับเป็นแอตเลติโกมาดริดครับผมเก็บไปถึง 99 คะแนนครับส่วนอันดับที่ 3 ครับเป็น FC บาร์เซโลนาครับผมเก็บได้แค่ 86 คะแนนครับแต่ก็ยังดีครับผมได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยครับผมและดาวซันโวในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นเอลนิโญนะครับผมลงไปทั้งหมด 34 แมตช์ครับผมยิงได้ถึง 39 ประตูครับส่วนรองดาวซันโวครับเป็นจอฟิลิกครับผมลงไป 38 นัดยิงไป 32 ประตูและอันดับที่ 3 ครับเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับผมยิงได้ 31 ประตูครับและทางด้านของแอสซิสต์ครับผมก็ยังเป็นเอลนิโญนะครับลงไป 34 แมตช์ครับผมแอสซิสต์ได้ถึง 22 ประตูครับและอันดับที่ 2 ของแอสซิสต์ครับผมก็เป็นออสมานเดมเบเล่ครับผมแอสซิสต์ไปถึง 16 ประตูสงสัยเรา 2 คนแม่งจะแอสซิสต์ให้กันเองครับผม <laughs> ต่อไปมาดูกันที่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อยครับผมก็เป็นลิเวอร์พูลครับผมชนะเรอัลมาดริดครับผม2-3 ครับและดาวซันโวในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเอลนิโญครับผม 10 ประตูครับกับการลงเล่นแค่ 8 แมตช์ครับโอ้โหนี่ได้ดาวซันโวมา 2 รายการแล้วนะและเป็นรายการเป้งๆทั้งนั้นเลยครับและแอสซิสต์ครับก็ยังเป็นเอลนิโญครับ4 แอสซิสต์ครับกับ 8 แมตช์ส่วนอันดับที่ 2 ครับเป็นเควินเดอะบอยครับผม4 แอสซิสต์เช่นกันนะครับแต่ลงไปถึง 11 นัดมาดูทางด้านยูโรป้ากันหน่อยครับแชมป์ก็เป็นของอาร์เซนอลครับผมชนะเลสเตอร์ซิตี้ครับด้วยสกอร์2-0ครับผมต่อมาครับเป็นผลงานของเอลนิโญนะครับผมในฤดูกาลล่าสุดนะครับก็เรตติ้งของฤดูกาลนี้นะครับผมอยู่ที่ 8.2 นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากครับและพาทีมบาร์เซโลนาครับผมเข้าถึงรอบ 16 ทีมนะครับของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมและนำทีมได้แชมป์ครับผม 2 รายการครับคือซุปเปอร์โคปาครับผมกับโคปาเดเอสปานาครับผมและก็ยังติด Man of the Match ครับผมถึง 27 เกมครับผมติด Team of the Week ครับถึง 12 Week ครับแล้วก็เป็น Player of the Month ครับผม 3 ครั้งแต่ก็ยังไม่เคยเป็น Player of the Year ครับผมและนี่ครับคือเป้าหมายสูงสุดของเราครับผมคือ Player of the Year มาดูทางด้านการลงสนามกันหน่อยครับลงสนามไปถึง 51 เกมครับผมชนะ 33 เสมอ 12 และแพ้แค่ 6 ครับผม ยิงไปถึง 55 ประตูนะครับ แอสซิสต์อีก 31 ประตู และโดนใบเหลืองครับผมแค่ 2 ใบครับ ยังไม่เคยโดนใบแดงในฤดูกาลนี้ครับผม ถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งนะครับผมอายุยังไม่เกิน 25 เลยครับ และหลังจากจบฤดูกาลครับผมก็มีฟุตบอลยูโร 2024 ครับผม ซึ่งเอลนินโยของเราครับผมก็ได้ติดทีมชาติสเปนมาเตะด้วยนะครับ ซึ่งในกลุ่มของทีมชาติสเปนครับผมก็จะมีฝรั่งเศสครับโรมาเนียแล้วก็รัสเซียครับ ซึ่งทีมชาติรัสเซียเราเจอกับเขาบ่อยมากๆครับผม ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีครับว่าเราจะมีโอกาสได้ลงสนามกี่เกมครับสำหรับรายการทีมชาติรายการนี้ครับ โอเค มาครับผมมาเริ่มทัวร์นาเมนต์กันดีกว่าครับ เกมแรกครับสเปนครับก็จะเตะกับโรมาเนียครับ ซึ่งเกมนี้ครับไม่มีชื่อเอลนินโยครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นเพื่อนกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับ ผมคิดว่าน่าจะชนะได้อยู่แหละ โรมาเนียก็ไม่ใช่ทีมชาติที่แบบว่าน่ากลัวเท่าไหร่ครับผม มาดูกันหน่อย โอเค 3-1 ครับสบายสบายเลย โอ้โห โอยาซาเบลครับผมซัดแฮตทริกครับในเกมแรก โอ้โหสุดยอดครับ มาครับผมมาดูกันในเกมที่ 2 ของฟุตบอลยูโรครับผม ซึ่งนัดนี้ครับรัสเซียครับผมจะพบกับสเปนครับผม ซึ่งเอลนินโยครับมีชื่อด้วยนะครับ แต่จะโดนจับไปเล่นทางฝั่งขวานะครับผมก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ว่าการที่เราโดนโยกมาเล่นทางฝั่งขวาจะทำให้ผลงานเราดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าช่วงหลังๆนี่เราเล่นหน้าเป้าแล้วไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยครับก็ต้องไปดูกันในเกมครับว่าเปลี่ยนตำแหน่งครับผมแล้วจะทำให้ผลงานดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลงครับผม ตารางคะแนนตอนนี้ครับผมสเปนครับอยู่อันดับที่ 2 นะครับผมมี 3 คะแนน ส่วนอันดับที่ 1 ของตารางครับผมก็เป็น ฝรั่งเศสครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ก็ฟุตบอลทีมชาติทีไรครับผมเกมบั๊กทุกทีครับไม่ค่อยมี line up ให้ดู เสียดายเหมือนกันผมอยากเห็น line up มากเลย มาเริ่มเกมครับรัสเซียเป็นฝ่ายเคลียร์ครับผมบัก รัสเซียครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับผมมา โกวินพาบอลไปแล้วครับ ออกมาทางฝั่งซ้ายของเขาครับผม ยังไงดวลกับเบเยลินครับเบเยลินโอเคสวยงาม ให้เอลนิโยเอลนิโยให้เบเยลินอีกทีแล้ว sprint ครับก่อนที่จะแทงขึ้นเอลนิโยไปเองครับเอลนิโย จะจ่ายครับไม่ผ่านครับผม ดูดิ มาแล้วเอลนิโยครับเอลนิโยให้ก่อน โอเคตั้งใหม่เลย โรดี้ สวยมากล้ำหน้าครับผมโอ้โหเบเยลิน ไม่ค่อยเช็คลายเลยครับเบเยลิน ดูครับโอ้โหแต่แทงไกลมากเลยอ่ะ ล้ำเต็มตัวเลยครับเน้นโยกออกไปทางฝั่งซ้ายถึงด้วยเอ้า ยังไงครับ โยกเข้ามาเคลียร์ออกเอ้าเกือบพลาด ไปครับเอลโยเอลโยได้บอลไปเองครับเอลโย เอลโย รอเพื่อนอยู่ให้โอ้โหย้อนหลังครับผม เอลโยดีดหูสวยมาก โอ้โหจังหวะดีดสวยมากครับแล้วยกมางี้โอ้ย เบเยลินให้มา ให้ก่อนโอ้โหคืนไกลเกินเอลนิโยครับ เอลนิโยได้ปั่นครับแล้วโอ้โห จังหวะแรกครับผม ดูครับปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โห โค้งสุดๆครับผมแต่มันยังไม่ได้ครับ โอเค เอาล่วงไปแล้วหนึ่งโรดี้ ไปเอลนิโยได้บอล เอลนิโยได้แปด้วยซ้ายครับแล้วติดเซฟโอ้โห ปฏิกิริยาครับผมดีมากเลย ดูครับโอ้โหเจาะได้แล้วเข้ามาที่เอลนิโยเขาแล้วแปด้วยซ้ายครับโอ้โห มาครับมาดูกันใน45นาทีหลังครับมาดูกันว่าสเปนครับจะทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับและเอลนิโยครับผมจะปรับตัวกับทีมได้หรือยัง แล้วโดนสวนกลับครับบอลอยู่ที่โกโลวินเอาแล้วครับโกโลวิน ไปยาวๆเลยครับโกโลวินโอ้โห เบเยรินก็ไม่ทันครับโกโลวินแล้วยกด้วยซ้ายเสาไกลได้ขึ้นด้วยแล้วโอ้โหเกือบครับผม โอ้โหตัวประกบครับทำอะไรอยู่ดูยกมาโอ้โหเกเมโดครับผมประกบไม่ติด เหมือนถลำไปครับเกเมโด ไปแล้วเอลนิโย sprint เลยไปยาวๆเลยครับตัวไหนไม่มีไปเองครับตัวไหนไม่มี ยิงเองครับแล้วโอ้โห มันต้องได้แล้ว โอ้โหมีตัวมายืนปิดเส้นอีก เอลนิโยดีดสวยมาก ยกไปตัวไกลแล้วยิงครับติดเซฟอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ย เอลนิโยโอ้โหแต่ให้โกโลวินเฉยเลยกู โอเคแล้วบอลอยู่ที่เชอร์ลอฟ ครับเชอร์ลอฟไปเอง โอ้โหพื้นที่เยอะมากครับตอนนี้นาทีที่80แล้วเชอร์ลอฟ ยังไงยกแน่ๆครับอย่างนี้ ยกเข้ามาแล้วได้เช็ดด้วยโอ้โหถึง DKR เหมือนเล่นเอาแค่เสมอครับมาบอลอยู่ที่เอลนิโยเอลนิโยพาบอลไปเองเอลนิโยไปเองเอลนิโยไปเองแล้ว หลบมาเข้าในแล้ว touch back ไปวิลเลียมยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห กว่าจะได้ครับผมนาทีที่90ดูครับเอลนิโยมาเองครับพาบอลมาแล้วดูดิโยกออกขวานิดนึงก่อนที่จะ touch back เข้ามาครับ และเป็นวิลเลียมครับผม tap in เข้าไป โอ้โห นี่มันต้องให้ผมวิ่งอย่างนี้จริงๆเหรอ ถามจริง มาครับตอนนี้ก็นาทีที่90แล้วนะครับผมทดเวลาบาดเจ็บ2นาที ก็ใกล้จะหมดแล้วครับอีกประมาณ10วิแล้วหมดเวลาครับผม สเปนครับผมเฉือนชนะรัสเซียครับผม0-1ครับผม จากวิลเลียมครับ ช็อตสุดท้ายเอลนิโยครับ sprint พาบอลไปแล้ว touch back เข้ากลางสวยมากๆครับ โอ้โหต้องให้ทำเองว่ะ จบไป2เกมครับตอนนี้ครับอันดับที่1ของกลุ่ม D นะครับผมก็เป็นฝรั่งเศสครับผมมี6คะแนนเต็มและอันดับที่2ครับก็เป็นสเปนของเราครับมี6คะแนนเต็มเช่นกันครับผมแต่ผลต่างประตูได้เสียเขาดีกว่าครับผมและนัดต่อไปครับผมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับผมก็เป็นศึกชิงอันดับที่1ครับระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนครับผมก็ต้องมารอลุ้นครับว่าเราจะมีชื่อหรือเปล่าแล้วก็ถ้าไม่มีชื่อก็หวังว่าเพื่อนจะทำผลงานได้ดีๆนะมาครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผมเกมสุดท้ายครับผมของรอบแบ่งกลุ่มที่สเปนจะพบกับฝรั่งเศสครับผมว่าเอลนิโญครับจะมีชื่อหรือเปล่าครับไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลย เกมนี้ครับโอ้โหเอลนิโญครับไม่มีชื่อครับผมโดย3ประสานในนัดนี้ครับเขาจะใช้อาเซนซิโอครับวิลเลียมแล้วก็โอยาซาเบลครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเพื่อนแล้วกันนะว่าจะชนะได้หรือเปล่าครับมาดูกันหน่อยโอ้โห โอยาซาเบลครับซัด2ประตูครับให้สเปนครับชนะฝรั่งเศสครับ2-0ครับผมโอยาซาเบล top form มากๆครับตอนนี้น่าจะยิงได้5ประตูแล้วอ่ะโอ้โหดาวซันโวของรายการนี้เลยครับโอยาซาเบลและเกมต่อมาครับผมก็จะเป็นรอบ quarter final ครับผมมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าใครเจอกับใครบ้างครับก็คู่แรกครับเป็นเยอรมันครับผมพบกับเนเธอร์แลนด์ครับคู่ที่2ครับอังกฤษครับผมจะพบกับฝรั่งเศสครับและคู่ที่3ครับผมโปรตุเกสครับพบกับตุรกีและคู่สุดท้ายครับเป็นสเปนครับผมทีมของเราครับพบกับเบลเยียมครับโอ้โห โอเคนัดนี้มีชื่อครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะจับเรายืนตรงไหนครับผมโอ้โหเหมือนเดิมเลยครับผมจับเรายืนในทางฝั่งขวานะครับหวังว่า <laughs> จะดีขึ้นกว่านัดที่แล้วนะ ถ้ายังไม่ดีนี่ผมว่าอาจมีโอกาสตกรอบว่ะนัดนี้ต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ครับเพื่อพาทีมผ่านเข้ารอบต่อไปครับผม มาครับเกมนี้ครับเป็นฟุตบอลรอบ quarter final แล้วนะครับผมก็สเปนครับนำทัพมาโดยฟาเบียนครับส่วนเบลเยียมครับที่เห็นก็เป็นเควินเดบอยนะครับผม นี่ครับผมคือไทม์ไลน์ครับผมของทุกๆทีมนะครับ ทำไมผมไม่เจอตุรกีวะ <laughs> ยังคาใจอยู่ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผมตรงนี้ยัง bug เหมือนเดิมครับอยากดู line up อ่ะผมอยากเห็น line up เบลเยียมมากเลยอ่ะ เสียดายครับแต่ไม่เป็นไรมา ลุยกันครับก็สเปนจะเป็นฝ่ายเคลียร์ครับก็เขาจับอาเซนซิโอยืนหน้าเป้าเลยครับผม โอเคเป็นลูกฟรีคิกครับผมเปิดโดยอาเซนซิโอ มาโคอาเซนซิโอโอ้โห รอเสาแรกยกไปไกลเลยครับ ไม่ได้ลุ้นเลยครับอาเซนซิโอมา สวยมากแทงเลยสวยเอนิโยตัดใน ตัดเข้าในครับเอนิโย ดีดแล้วยิงครับเรียบร้อยครับอาเซนซิโอโอ้โห นาทีที่5ครับผมสเปนขึ้นนำเบลเยียมครับ จากอาเซนซิโอครับผมเป็นบาร์เซโลนา connection ครับผม connection ใช่ไหมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับผม แต่ดูครับผม2ตัวครับผมจากบาร์เซโลนาครับ โอ้โหอาเซนซิโอ หักข้อยิงยากเหมือนกันครับ แต่ทำได้ โอเคสเปนขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ โอ้วิ่งหน้าบานมาเลยครับเอลนิโย ฟาเบียนยกมาเอลนิโยครับจับด้วยซ้าย ให้ แล้วแทงต่อเอลนิโยมาเองเอลนิโยมาเองเอลนิโยมาเองครับเอลนิโยแล้วต้องซัดแล้วไม่มีใครโอ้โห นี่ยิงนะ นี่ผมกดยิงนะครับผม โอ้โหมึงจะแป๊กอะไรขนาดนั้นครับคือในบอย โอเคเอลนิโยไปเองเอลนิโยไปเองครับไปเองครับเอลนิโยมีความเร็วแล้ว ตัวมาดิเอลนิโย sprint แล้วครับ speed โอ้โหแทง มาแรงแซงไม่ได้ครับโดนเสียบไว้โอ้โห แทงมาเอลนิโยอีกแล้วครับบอลขึ้นทางเอลนิโยตลอดอาเซนซิโอเบิร์นมาสวยมากเอาแล้ว พื้นที่มีเยอะครับเอลนิโยเอลนิโยเอลนิโยมีความเร็วไหมเอลนิโย touch back อีกที touch back ไปโอ้ย สไลด์ก็ได้เพื่อนโอ้ย เกือบได้ประตูที่2ครับผม เอลนิโยง่ายๆนี่มึงนี่เหลือแดก เห็นแล้วเอลนิโยยกไปเลยครับไม่ได้ครับโอ้ยแล้วบอลถึงลูกากู พักต่อที่เอเดนเอเดนแทงลูกากูหุ้ยชิบหายแล้วครับลูกากูครับโรเมโลลูกากูหุ้ยทั้งใหญ่ทั้งไวครับเอาแล้วตัวไหนมีด้วยลูกากูยังไงยกเองเลยถึงดาวิดเดเคอาโอเค เรื่อยๆเลยเพื่อนโอเคสวยมากแล้วอาเซนซิโออาเซนอย่ายกกับกูโอ้โห ล้ำหน้าครับผม โอ้โหแต่พุ่งมงสวยครับดูจังหวะล้ำหน้า <laughs> ชูมือขอแล้วอะ ล้ำเห็นครับผม โอเค ไปเองครับเอ็นโยโดนเตะยังได้อยู่เอ็นโย โอ้โหเรียกฟาวได้ครับ โอ้โหระยะหวังผลด้วยครับผมอาเซนซิโอไปยืนรอแล้วครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นฟรีคิกจากอาเซนซิโอครับ เป็นตัวฟรีคิกตัวความหวังอยู่แล้วนะ มาดูครับฟรีคิกจากอาเซนซิโอเป็นตัวที่ยิงดีอยู่แล้วครับเล็งแล้วครับอาเซนซิโอแล้วปั่นโอ้โหชนเสาแล้วเอ้าจะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห นี่ถ้ากลับไปบาร์ซ่าแล้วยังได้เล่นปีกนี่สนุกแน่ครับ เควินเดอะบอย ครับแทงอุ้ยหายเลยครับ โอริกี้ครับผมบูแดงแอลฟิลครับผมโอริกินี้เอาถึงวินแล้วเคลียร์ก่อนโอ้โหถึงลูกากู เกือบโอเค มาครับมาชมกันต่อใน45นาทีหลังครับ โอ้โหผมต้องนิ่งกว่านี้ว่ะผมรู้สึกผมเขาเรียกว่าไงอะลนไปหน่อยครับโอเคต้องสมาธิมากกว่านี้ครับ เทนมองครับเทนมองให้ลูกากูที่เอาโอริกี้ครับ ออกที่อันนันจานาไซครับจานาไซครับจานาไซยังไง จานาไซของบอลอยู่ครับผมแล้วโยกเข้าขวาสวยมากเอาแล้วครับจานาไซ โยกไปเสาไกลครับแล้วขึ้นก่อนโอเค ยังได้เควินบอยยิงโอ้โห วอลเล่ เกือบครึ่งสนามครับผม โอ้โหเควินเดอะบอย ดูครับไกลมากเลยประมาณเกือบ40 หลาครับโอ้โหดูดิ ซ้ายเต็มข้อครับผมเนี่ยยังติดเซฟ ไม่ต้องรีบโอ้โหเปลี่ยนสวย ทำดีครับเติมไปเลยโอเคเข้าฮอตแล้วเข้าฮอตแล้วครับตอนนี้ ยกมาเอลนิโยโอ้ย เคลียร์ออกไปได้ก่อนครับ ไม่ได้ขยับให้มันโฉบว่ะ แล้วเหมือนเขาจะเปลี่ยนเอาอันนันจันทไซออกครับผมแล้วส่งใครลงมาโอ้โหหน้าไม่รู้จักเลย แต่ทีมไม่เปลี่ยนครับผมยังกระเพกอยู่เลยนะ โอเค ระวังครับเควินเดอะบอยยกมางี้แล้วเป็นโอ้ โอริกี้ มหาบุรุษ บุตรแอนฟิลครับผมมองออกไปครับ โอ้โหเกือบ อุ้ยแล้ว ฝั่งของเราไม่มีการเปลี่ยนแบ็คขวาด้วยครับผมซึ่งตอนนี้เจ็บอยู่ ใจคอทำด้วยอะไรเอ่ยดูครับผมแบ็คขวาเราเจ็บแล้วนะ ผมต้องลงมาช่วยเกมรับเยอะกว่าเดิมแล้ววะ ดูกูให้เฮ้ยแล้วเป็นโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอเดนอาซาครับ โค้ชเราทำอะไรครับผมไม่เข้าใจจริงๆครับผม คือแบ็คขวาเราเจ็บแต่เขาไม่เปลี่ยนครับเขาฝืนให้เล่นครับ โอ้โหแล้วโดนเลยดูดิ เบิ้ลมาสวยมากแล้วซัดโอ้โห ต้องยอมอ่ะลูกนี้ เสมอครับ1-1เหมือนมันล็อกไม่ให้ผมผ่านเข้ารอบต่อไปปะวะ โอ้โห ดูกูครับ ดูกูมาแล้วดูกูให้โอริกี้2ตัวโอ้โหไปได้เอาแล้ว โอ้โหแล้วพื้นที่เปิดโล่งเลยดูกูไปเองไม่มีใครเข้าด้วยอย่างนี้ก็เรียบร้อยไหมโอ้โห เกมรับครับ เกมรับครับไปไหนกันหมดครับ โอ้โหเกือบโดน เอาแล้วเสียขวัญแล้วครับผมสเปน ก็ต้องเข้าใจครับผมเป็นชุดใหม่ทั้งทีมเลยเป็นเด็กดาวรุ่งทั้งทีมเลยครับแล้วเรียบร้อยสิครับผม2-1ครับผม ใครเอ่ยครับน่าจะเป็นโอริกี้หรือเปล่าครับใช่ด้วยครับผมมหาบุรุษบุตรแอนฟิลครับผม ดีวักโอริกี้ครับโอ้โห โอซานำมาจะจบเกมอยู่แล้วครับผม ครึ่งหลังเขาแก้เกมมาดีครับเขาโขมบุกใส่เลยอะแล้วโยนมาแล้วแทงออกขวาออกซ้ายอย่างเดียวเลย สเปนเราไม่เอาอะไรเลยวะ ก็ต้องเข้าใจด้วยครับทั้งทีมก็สังเกตนะเซนเตอร์คู่เป็นดาวรุ่งนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ gen ใหม่ครับ generation ใหม่ขึ้นมาครับผม มาครับเป็นลูกฟรีคิกครับผมระยะหวังผลครับ ถ้าได้ลูกนี้ก็น่าจะจบเลยแต่ได้บองยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับผม จบเกมแล้วครับอย่างนี้โอ้โหเหมือนโดนล็อกมาครับ <laughs> โอ้ 1-3ครับผมจาก จูริเตเลมอง ดูครับเตเลมองเล็งแล้วปั่นโอ้โห DKR ไม่ได้ขยับเลยครับ ยิงดีจริงๆครับผม ดูครับโอ้โหไม่โดดกันด้วย2ตัว กำแพงไม่โดดครับผมเรียบร้อยสิครับ 3-1 ครับตอนนี้ เขาเก็บได้ทุกลูกเลยอ่ะ อ่ะ โอเพนด้าเฮ้ยได้อยู่โอ้ เกือบครับ แล้วทดเวลาครบแล้วด้วยครับแล้วจบเกมไปเลยหรือเปล่า น่าจะใช่ครับผมโอเคจบเกมครับ ก็ตกรอบ quarter final ครับผม ก็แพ้ให้กับเบลเยียมครับผม1-3ครับโอ้โหนำมาตั้งแต่นาทีที่เท่าไหร่นาทีที่5ครับ มาเสียลูกหนึ่งแล้วทีนี้ไหลเลยครับสเปน มาดูผลการแข่งขันของคู่อื่นในรอบ quarter final กันหน่อยครับผมคู่แรกเป็นเยอรมันครับผมชนะเนเธอร์แลนด์ครับ1-0คู่ที่2ครับอังกฤษครับเสมอกับฝรั่งเศสครับ2-2ครับผมแต่ดวลจุดโทษครับอังกฤษชนะ5-4ครับและคู่ที่3ครับโปรตุเกสครับชนะตุรกีครับผม2-1และคู่สุดท้ายครับสเปนครับแพ้ให้กับเบลเยียมครับ1-3ครับผมเสียดายมากเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับจบไปแล้วครับผมสำหรับฟุตบอลยูโร 2024 ครับผมโอเคครับตอนนี้ครับฟุตบอลยูโรครับได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับผมสำหรับฟุตบอลยูโร 2024 ครับแต่เรามาเริ่มจากรอบ semi-final ครับก็คู่แรกของรอบ semi-final ครับผมเยอรมันครับเตะกับอังกฤษครับผมโดยที่เยอรมันครับชนะด้วยสกอร์3-1ครับคู่ที่2ครับโปรตุเกสครับชนะเบลเยียมครับผม2-1ครับผมซึ่งรอบชิงครับผมก็จะเป็นเยอรมันครับเตะกับโปรตุเกสนะครับผมก็ไปดูผลกันว่าใครได้แชมป์ครับแชมป์ก็ตกเป็นของโปรตุเกสครับผมชนะเยอรมันครับ1-3ครับได้แชมป์ยูโร 2024 ไปครับผมโอ้โหถ้าอย่างนี้ครับโปรตุเกสครับถือว่าได้แชมป์ยุโรป2ครั้งแล้วนะครับผมสุดยอดมากๆครับโปรตุเกสและเดี๋ยว part หน้านะครับผมก็จะเป็นฟุตบอล pre-season นะครับผมของฤดูกาล 2024-2025 นะครับผมโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับและถ้าผิดพลาดประการใดครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยครับที่หายไปนานนะครับก็จะพยายามกลับมาทำให้ลงถี่ๆเหมือนเดิมนะครับผมต้องขอโทษจริงๆครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ